ผ่านไปอีกสามชั่วโมงพวกเขารับมือกับกระแสน้ำขึ้นลงครั้งที่สามด้วยเสียงแผดร้องลูกคลื่นคราวนี้เล็กลงกว่าครั้งที่สองเรืองูคราวนี้ไม่ได้คว่ำเลยแม้แต่ครั้งเดียวท่าทางพวกเขาจะเข้าสู่เขตใจกลางทะเลจริงๆแล้วอย่างน้อยก็อยู่ไกลจากบริเวณปากแตรหลังกระแสคลื่นคราวนี้จางเจี้ยนก็จากทุกคนไปอีกคน เขาจากไปเงียบๆขณะผจญคลื่นเมื่อคลื่นลมสงบเขาก็หยุดหายใจจากการตรวจของทั้งหมิ่นและพระคุณเจ้าทาสีตอนจากไปเขาไปอย่างสงบน่าจะไม่มีความเจ็บปวดเหมือนกับคนที่หลับสนิทกลับคืนสู่อ้อมกอดของพระเจ้าไฟหมวกดับมอดไปอีกดวง ส่วนคนที่เป็นยังต้องลอยคอต่อไปบนเกลียวคลื่นเย่าหยางเพ่งมองจางเจี้ยนที่ลับหายไปคราวนี้เขาเห็นมันชัดเจนไม่ผิดแน่ไฟหมวกจมลงใต้น้ำไม่ถึงสิบเมตรก็หายไปเฉยๆเหมือนกับถูกวัตถุขนาดยักษ์บดบังกระทันหันเย่าหยางบอกเรื่องนี้กับจุโมจิงป่าจุโมจิงป่ากลั้นใจพูด คุณคิดว่านั่นเป็นอะไรเย่าหยางสิ่งมีชีวิตน่ะในทะเลมีสิ่งมีชีวิตซ้ำยังตามอยู่รอบๆเรือของเราอ่ะเหมือนกำลังรออาหาร คุณหมายความว่าร่างของเหยียนยงกับจางเจี้ยนถูกตัวที่อยู่ในทะเลกินลงไปอย่างนั้นหรือ ผมว่าใช่ครับ แต่ว่าถ้ามีสิ่งมีชีวิตอยู่จริงๆอ่ะเราก็มีอาหารแล้วอะสิ จุโมจิงป่านึกย้อน คุณหมายความว่าพวกเราตกปลากันได้ในเมื่อทุกคนกำลังพักงั้นเราก็น่าจะลองดูจางลี่ส่องไฟลงมาส่องดูใต้น้ำหน่อย ส่องไฟราวสิบกว่านาทีแต่ไม่พบอะไรเลยสักนิดคนบนเรือถกกันครู่หนึ่งคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้สัตว์ในความมืดส่วนใหญ่จะมีปฏิกิริยาต่อแสงสว่างมักจะว่ายเข้ามาหาแต่เมื่อส่องด้วยแสงสว่างจ้าขนาดนี้กลับไม่พบร่องรอยของสัตว์ใดๆเลยถ้าเช่นนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงว่าไม่น่าจะมีตัวอะไรจริงๆเพราะถึงอย่างไรบริเวณนี้ก็เป็นจุดที่คลื่นลมแรง สิ่งปลูกสร้างแห่งหนึ่งในสาธารณรัฐปกครองตนเองอย่างเชชเนียตึกสูงที่รูปทรงภายนอกธรรมดาธรรมดาแต่เมื่อก้าวเข้าไปจะพบว่าภายในอาคารทั้งหลังไม่มีคนอยู่เลยแม้แต่คนเดียวผู้พักอาศัยในตึกถูกเคลียร์ออกไปจนแทบทั้งหมด หรือควรจะพูดว่าตึกทั้งสูงสูงหลังนี้เป็นตึกร้างแต่ถ้าจะว่าตึกร้างภายในตัวตึกก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างครบครันทุกๆหัวมุมติดตั้งกล้องวงจรปิดแสงไฟสว่างไสว ลิฟต์หยุดอยู่ที่ชั้นใต้ดินที่สิบแปดชายฉกรรจ์ตัวสูงราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบที่มีผ้าโพกหน้ากับชายปิดหน้าที่ตัวเตี้ยกว่าอีกคนหนึ่งเดินออกมาจากลิฟต์พร้อมกันเมื่อก้าวออกมาจากลิฟต์ก็มีชายปิดหน้าอีกสองคนถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในมือตรวจร่างกายของพวกเขารอบหนึ่งให้แน่ใจว่าบนตัวของพวกเขานั้นปลอดอาวุธและโลหะวัตถุ สุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดที่ผ่านการฝึกพิเศษสองตัวหมอบจ้องอย่างเอาเรื่องอยู่ข้างๆหากได้กลิ่นสารเคมีไวไฟบนตัวของใครแม้เพียงน้อยนิดพวกมันจะพุ่งเข้าโจมตีทันทีอย่างไม่เกรงใจ ตรวจร่างกายของชายโพกหน้าสองคนที่ออกจากลิฟต์เสร็จ คนสองคนที่เป็นผู้ตรวจก็ใช้เครื่องมือเดียวกันตรวจร่างกายตัวเองด้วยรอบหนึ่ง เพื่อแสดงตนว่าพวกเขาเองก็ไม่มีอาวุธเช่นกัน ชายโพกหน้าร่างเล็กกว่าหันไปพูดกับชายอีกคนหนึ่งข้างตัวด้วยภาษาอังกฤษ ผ่านด่านตรวจกันสามรอบละมิสเตอร์คูนอฟระวังตัวระมัดระวังตัวมากจริงๆ ชายร่างสูงกว่าพยักหน้าตอบ ผู้เข้าร่วมประชุมคราวนี้มีแต่บุคคลสำคัญอย่างท่านทั้งนั้น ท่านหัวหน้าต้องเพิ่มมาตรการป้องกันเป็นพิเศษ เพราะหากเกิดปัญหากับใครก็ตาม พวกเราก็ต้องรับผิดชอบไม่ไหวทั้งนั้นครับ เขาเรียกได้ว่านับถือในตัวมิสเตอร์ปาตีลาจากทวีปอเมริกาสองคนนี้พอสมควร หรืออาจเรียกได้ว่ายำเกรง ไม่เพียงเพราะเขาเป็นตัวแทนของฝ่ายราชายาเสพติดเท่านั้น แต่เพราะความกล้าที่กล้าเดินทางมาประชุม เพียงตัวคนเดียวก็ไม่มีใครอื่นในที่ประชุมจะเสมอเหมือน การเรียกประชุมคราวนี้เนื่องจากหัวหน้ามาเฟียของฝ่ายต่างๆ เป็นไปไม่ได้ที่จะปลอดคดีต่อกันและกัน มิสเตอร์คูนอฟต้องใช้แรงอย่างมากในการบริหารจัดการกับอิทธิพลของทุกฝ่าย นอกจากผู้เข้าประชุมต้องโพกหน้าปิดบังหน้าตาของตัวเอง ห้ามพกพาอาวุธทุกชนิด แม้แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลการประชุมเองก็ห้ามพกพาอาวุธทุกชนิดด้วยเช่นกัน ผู้เข้าประชุมทุกคนมีสิทธิ์พาผู้คุ้มกันมาด้วยสูงสุด ยี่สิบ คน เนื่องจากมิสเตอร์ปาติลาคนนี้เพียงคนเดียว ผู้เข้าประชุมคนอื่นต่างล้วนพาบอดี้การ์ดมาด้วยคนละ ยี่สิบ คนไม่ขาดไม่เกิน พวกเขาถูกจัดให้ประจำอยู่รอบๆตัวตึก ลูกสมุนของเขาผู้ประชุมทุกคนห่างจากตัวตึกในระยะทางที่เท่ากันหมด สำยังสามารถมองเห็นตำแหน่งของหัวหน้าตนเองจากกล้องวงจรปิดในห้องประชุม หากมีเหตุผิดปกติแม้เพียงนิดเดียว คนพวกนี้สามารถเร่งรถมาถึงตัวตึกภายในหนึ่งนาที ปาติลาที่ตัวเตี้ยกว่าพูดว่า การจัดประชุมผู้นำแบบนี้ต้องแบกรับความเสี่ยงสูงมากสินะ ชายร่างสูงกว่าตอบยิ้มยิ้มตามมารยาท ใช่ครับ วาเลรี่นำทางมิสเตอร์ปาติลาท่านนี้ไปต่อ เปลี่ยนเป็นชายร่างยักษ์โพกหน้าอีกคนที่กล้ามเนื้อแทบจะปูดปริ เอามานอกชุดรับรูป เข้ามารับตัวปาติลาเดินลงบันไดต่อไป ชายร่างสูงกว่ายกมือขึ้นปาดเหงื่อ ถึงอย่างไรการอยู่ใกล้กับมิสเตอร์ปาติลาคนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องสนุก แววตาที่ยิงออกมาจากผ้าโพกหน้าของชายคนนี้ทำให้จิตใจตึงเครียด มันเป็นแววตาแบบไหนกันนะ ระแวง ชั่วร้าย โศกเศร้า แววตานั้นเจอความโศกเศร้าบางอย่างอยู่เหมือนกับเพิ่งสูญเสียญาติสนิทไปไม่นาน แต่ยังไม่พอ แววตานั้นยังแฝงบางอย่างที่ทำให้เขาต้องตึงเครียด หรือจะบอกว่าสะพรึงกลัว ภายในห้องประชุม โต๊ะประชุมเป็นทรงกลม มีเก้าอี้เก้าอี้สิบเจ็ด สิบแปดตัว บนโต๊ะหน้าเก้าอี้ทุกตัวมีแฟ้มเอกสารหนึ่งแฟ้ม ปากกาเซ็นชื่อหนึ่งด้าม หากใครเดินลงเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ ย่อมเข้าใจว่านี่เป็นการประชุมที่สุดแสนจะธรรมดา เพียงแต่ผู้เข้าประชุมทุกคนค่อนข้างแปลกประหลาดขณะนี้ภายในห้องมีผู้เข้าประชุมนั่งอยู่สิบคน ทุกคนโพกผ้าปิดหน้าอีกทั้งจงใจรักษาระยะห่างจากกันตรงกลางมีเก้าอี้ว่างเหลืออยู่ เจ็ดแปด ตัว ประธานการประชุมคูนอฟนั่งตรงตำแหน่งที่นั่นหันหน้าเข้าหาประตูห้องผนังกำแพงข้างหลังเขาแขวนหน้าจอสำหรับฉายโปรเจคเตอร์ คูนอฟนั้นเหมือนกับคนอื่นๆมีผ้าโพกหน้าเห็นแต่ดวงตาคู่หนึ่งสีน้ำเงินเหี้ยมเกรียมเขาก้มดูเวลาเลยเวลาไปสิบนาทีแล้วเหตุที่เขายังคงคอยอยู่เพราะสามหัวเรือใหญ่ผู้เข้าประชุมคราวนี้นอกจากตัวเขาเองแล้วอีกสองยังไม่มากันทั้งคู่หากไม่ใช่พวกเขาสามคนออกประกาศร่วมกันย่อมไม่มีทางเรียกประชุมตัวแทนของหัวหน้ามาเฟียได้มากมายขนาดนี้ ทั้งทั้งที่ตกลงกันดิบดีแล้วพอถึงเวลาเข้าจริงๆไอ้จิ้งจอกเฒ่าสองตัวนั้นกลับไม่แสดงตัวนี่มันเรื่องอะไรคูนอฟได้กลิ่นของแผนการที่ชั่วร้าย เขารู้ว่าจิ้งจอกเฒ่าสองตัวนั้นไม่ใช่คนขี้ขลาดพวกเขาไม่มาย่อมเป็นเพราะรู้ข่าวอะไรบางอย่างแต่เขามั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัยของตนตัวอาคารถูกสร้างด้วยระบบป้องกันระเบิดปรมาณูขีปนาวุธทั่วไปไม่มีทางทำอันตรายใดๆได้ใครก็ตามที่อยู่ในตัวตึกทุกคนปลดอาวุธ ต่อให้มีปากเสียงกันขึ้นมาอย่างมากก็แค่แลกหมัดกันเท่านั้นไม่มีทางเกิดความสูญเสียอะไรที่รุนแรง อีกอย่างผู้เข้าประชุมพวกนี้ใครบ้างไม่ใช่ขุนศึกผู้ผ่านการทดสอบมาแล้วอย่างโชคโชน หากมีการลงไม้ลงมือกันขึ้นจริงๆทุกคนย่อมรู้จักประเมินผลลัพธ์กันได้ถ้าหากมีกองกำลังติดอาวุธกลุ่มอื่นคิดจะบุกเข้ามา นอกจากพื้นที่บริเวณนี้เป็นเขตปกครองของเขาแล้วเฉพาะบริการของประจำตัวหัวหน้ามาเฟียที่อยู่รอบนอกตัวตึกหนึ่งชั้นก็มีจำนวนถึงสองร้อยคนย่อมสามารถต้านทานเอาไว้ได้สักพักหนึ่ง เขาไม่เข้าใจว่ามีมาตรการรักษาความปลอดภัยถึงระดับนี้จิ้งจอกเฒ่าสองตัวนั้นยังจะกังวลอะไรอีก ผ่านไปอีกห้านาทีในที่สุดคูนอฟก็เอ่ยปาก เอาละเราจะไม่รอละผู้ที่ยังไม่มาก็คงจะไม่มากันแล้วล่ะวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านมาร่วมประชุมประเด็นสำคัญก็คือการแลกเปลี่ยนพูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับข้อมูลของวิหารพาปาลาทุกท่านณที่นี้ต่างก็รู้ว่าวิหารพาปาลาคืออะไรทุกคนไม่มากก็น้อยต่างต้องเคยศึกษาค้นคว้ากันมาอย่างยากลำบาก บ้างก็ใช้เวลาน้อยอย่างน้อยศึกษาเพียงไม่กี่ปีบ้างก็ใช้เวลานานกว่าศึกษามาแล้วหลายสิบปียกตัวอย่างเช่นฝ่ายเราฝ่ายเราเริ่มรู้เรื่องราวของวิหารปาปาลาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ผู้เข้าประชุมต่างส่งเสียงดังอึงอ่นพวกเขารู้เพียงว่าองค์กรกลุ่มนี้เริ่มสัมผัสกับเรื่องวิหารปาปาลานานกว่าแต่นึกไม่ถึงว่าจะเร็วกว่าพวกเขาหลายปีขนาดนี้แน่นอนบางคนในนั้นมีน้ำเสียงดูแคลนนึกในใจว่าพวกแกศึกษามานานปีขนาดนี้ก็ไม่เห็นจะได้เรื่องได้ราวหาเหวอะไรสักอย่าง คูนอฟคล้ายกับเดาใจของทุกคนออกเขาพูดต่อ แน่นอนถึงแม้พวกเราจะมีเวลาศึกษายาวนานกว่า ข้อมูลที่สืบค้นได้ก็มีมากกว่า แต่ความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมนั้นยังไม่มาก หรือจะเรียกได้ว่าอยู่ในจุดออกตัวเดียวกันกับพวกทุกท่านทุกคน อีกอย่างเท่าที่เรารู้ พวกที่รู้เรื่องวิหารพาปาร่าก่อนพวกเรายังมีอีกมาก แต่พวกเขาก็ยังหามันไม่เจอเหมือนกัน ความจริงตัวของวิหารพาปาร่าไม่น่าจะมีอันตรายอะไร ความยากอยู่ที่การหาทางเข้า พวกพ้องของพวกเราจำนวนมากต่างถูกหลอกด้วยแผนที่ฉบับนั้น อีกทั้งสาเหตุสำคัญประการหนึ่งคือ ข้อมูลจำนวนมากอยู่ในทิเบต สืบหาลำบาก นี่จึงเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดในการค้นหาวิหารพาปาร่าของพวกเรา เอาล่ะ กลับมาเข้าเรื่อง การเรียกประชุมคราวนี้ใจความสำคัญก็เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฮาร์ดดิสก์พาปาร่าที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ต่างก็รู้แล้วว่า เมื่อสองปีก่อนทีมนักผจญภัยที่จัดตั้งขึ้นโดยจุมมู่เฉิงปาเริ่มต้นสำรวจพาปาร่ากันอย่างลับๆ ในช่วงเวลาสองปีกว่าพวกเขารวบรวมข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับวิหารพาปาร่าเอาไว้จำนวนมาก ถึงขั้นที่ว่าก้าวหน้ากว่าข้อมูลที่พวกเราวิเคราะห์ค้นคว้ากันมานานหลายสิบปี ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดพวกเขาก็จะคว้าน้ำเหลว แต่ข้อมูลที่พวกเขาหามานั้นนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเรา อีกอย่างจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ แม้ข้อมูลชุดนั้นส่วนใหญ่จะส่งมอบให้กับรัฐบาลประเทศจีนไปแล้ว แต่พวกเขาได้ทำสำเนาเก็บเอาไว้ ซึ่งก็คือสิ่งที่องค์กรใต้ดินทั่วโลกเรียกกันว่า ฮาร์ดดิสก์พาปาร่านั่นเอง เชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ต่างเคยปรารถนาจะมีฮาร์ดดิสก์พาปาร่านั้นไว้ในครอบครองกันทุกคน อีกอย่างเท่าที่ฉันรู้ พวกคุณบางคนก็ได้ลงมือเคลื่อนไหวไปแล้วด้วย ผู้ที่ได้ฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นเป็นกลุ่มแรก น่าจะเป็นองค์กรหน่วยหนึ่งในทวีปเอเชีย สำหรับจะเป็นองค์กรไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกแล้ว เพราะฮาร์ดดิสก์ตกอยู่ในมือของพวกเขาไม่ถึงหกชั่วโมงเท่านั้น แม้ปากจะพูดเช่นนี้แต่สายตาของคูนอฟได้โฉบไปยังแถวทางขวามือ ผู้โพกหน้าคนหนึ่งก้มหน้าลงอย่างหัวเสีย คูนอฟพูดต่อไป เรื่องที่เกิดขึ้นต่อมาเชื่อว่าทุกคนต่างรู้ดีกันอยู่แล้ว ในช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่เดือน มีองค์กรเล็กๆที่ไม่ได้สังกัดรัฐบาล สิบสาม องค์กรหายสาบสูญไปจากโลกแล้ว สิบสาม องค์กร องค์กรเอกชนระดับนานาชาติที่ทรงอิทธิพลอีก แปด องค์กร ต้องเกิดความสูญเสียอย่างหนัก เริ่มจากเอเชียไปจนถึงยุโรป แอฟริกา อเมริกา สุดท้ายวนกลับมาถึงยุโรปอีกครั้ง ดูเหมือนองค์กรเอกชนทั่วโลกต่างล้วนตกอยู่ เข้าสู่ศึกชิงฮาร์ดดิสก์พาปาร่ากันไปหมด ทุกคนเข่นฆ่ากันอย่างไม่ลืมหูลืมตา ผลสุดท้ายล่ะ ผลสุดท้ายเป็นยังไง นั่นก็คือ แม้แต่เนื้อหาในฮาร์ดดิสก์เป็นยังไงก็ยังไม่มีใครเห็น ฉันกับสหายเก่าสองสามคนรู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์นี้มาก จึงออกหน้ามาไกล่เกลี่ย ก็เพื่อระงับเหตุร้ายที่ไม่จำเป็นไว้ชั่วคราว คนโพกหน้าคนอื่นๆต่างล้วงสะบัดหน้าในใจไอ้นรกสุดท้ายพวกเองไม่ใช่หรือที่ชิงฮาร์ดดิสก์ไป ในเมื่อพวกเองไม่มีฮาร์ดดิสก์นั่นผีที่ไหนจะมานั่งฟังเองฝอยน้ำลายฟอดอยู่ที่นี่ คุณออฟพูด ทุกท่านอย่าได้ระแวงความจริงใจและการตัดสินใจของพวกฉัน การที่เชิญทุกท่านมาที่นี่คราวนี้ก็เพื่อเปิดเผยเนื้อหาในฮาร์ดดิสก์ทุกคนมีส่วนไม่มีหมกเม็ดในความเป็นจริงแล้วสมบัติที่อยู่ในวิหารปาปาล่าไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะเก็บเอาไว้เองได้ทั้งหมดเป้าหมายของพวกฉันคืออยากให้ทุกคนร่วมมือกันช่วยกันตามหาวิหารปาปาล่าเลิกงมหากันด้วยวิธีต่างคนต่างทำขัดแข้งขัดขากันเองเพราะมีแต่วิธีนี้พวกเราจึงจะมีโอกาสได้เจอปาปาล่าก่อนพวกเขาก้าวหนึ่ง สักครู่หนึ่งชายพกหน้าร่างยักษ์ที่ชื่อว่าวาเลรี่เข้ามากระซิบที่ข้างหูประธานการประชุมสองสามคำ ประธานการประชุมทำท่าพอใจพยักหน้าพูดว่าเชิญเขาเข้ามาจากนั้นเขาพูดกับทุกคนทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบก่อนอื่นฉันจะเปิดข้อมูลในฮาร์ดดิสก์พาปาล่าที่พวกเราถอดรหัสได้แล้วช่วงหนึ่งให้ทุกคนได้ดู พูดพลางจอโปรเจคเตอร์ด้านหลังก็ฉายคลิปวิดีโอวิหารใต้ดินมายาของพวกจูมูชิงป่าคนในห้องเงียบกริบทันทีทุกคนจ้องตาไม่กระพริบด้วยกับว่าจะไม่ทันเห็นรายละเอียดอะไรแม้เพียงเล็กน้อยขณะนี้ปาตีล่าจึงเดินเข้ามาในห้องประชุมแววตาของเขาแปลกประหลาดทำให้คูนอฟรู้สึกไม่สบายไปทั้งตัว มันคือประกายตาแบบไหนกันนะ เมื่อปาตีล่าเดินเข้ามาในห้องประชุมรู้สึกเหมือนกับอุณหภูมิในห้องลดลงหลายองศาในเฉียบพลัน คูนอฟพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาคุณมาสายอ่ะโปรดแจ้งเหตุผลด้วย ที่ไหนได้ปาติล่าไม่สนใจคำเค้นถามของคูนอฟแม้แต่น้อยเขามองไปรอบห้องแล้วพูดทำไมมีแค่นี้อ่ะน้ำเสียงอัดแน่นไปด้วยความท้าทายคูนอฟโกรธจัดยังไม่เคยมีใครกล้าแย่หนวดเสือในถิ่นของเขามาก่อนแต่ปาติล่าเป็นคนของฝ่ายราชายาเสพติดกลุ่มอิทธิพลผู้ค้ายาในทวีปอเมริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างล้วนมีความสัมพันธ์อันแนบแน่นกับราชายาเสพติด เมื่อเข้าสู่ทิเบตยังต้องขออาศัยความช่วยเหลือจากเขาดังนั้นคูนอฟยังไม่ดุด่าเพียงแต่ยกเสียงสูงพูดว่าท่านผู้นี้โปรดระวังคำพูดของคุณเองด้วย ปาติล่าคลึงที่หางตาเบาๆคล้ายกับคูนอฟไม่ได้ยินอยู่ตรงนั้นพูดงึมงำกับตัวเอง ไหนว่าจดหมายเชิญของแกจะมีตัวแทนของสิบเจ็ดองค์กรเข้าประชุมไม่ใช่หรือถ้าทางจะมีจิ้งจอกเฒ่าบางคนรู้ข่าวล่วงหน้าหนีไปก่อนแล้วสิ นี่เป็นการประกาศศึกอย่างโจ่งแจ้งคูนอฟกับตัวแทนแก๊งมาเฟียทั้งหลายมีหรือจะไม่รู้คูนอฟร้องเรียกวาเลรี่ขณะเดียวกันถามว่าคุณว่าอย่างนี้หมายความว่าอย่างไงมิสเตอร์ปาติล่าเขาขานชื่อของอีกฝ่ายออกมาหมายถึงไม่เกรงใจฐานะของอีกฝ่ายและไม่ช่วยปกปิดฐานะของอีกฝ่ายแล้ว ปาติล่าหรือมันใช่ปาติล่าที่ไหนกัน คนพวกหน้าอีกคนข้างๆคูนอฟท้วงทัก คูนอฟพูด เขาคือปาติล่าตัวแทนฝ่ายราชายาเสพติดโคลอมเบียลูกน้องของท่านนายพลกูเลอร์ ไม่ คนโพกหน้าคนเดิมร้องขึ้นเสียงแหลม มันไม่ใช่ปาติล่าฉันรู้จักปาติล่าไอ้หมอนี่เป็นตัวปลอม แต่ทุกอย่างสายเกินไปปาติล่าตัวปลอมคนนี้สะบัดข้อมือฉกแฟ้มเอกสารบนโต๊ะขึ้นมา ขอบแฟ้มบางๆนั้นกลายเป็นใบมีดที่คมกริบในมือของเขาทันทีเพียงหมุนตัวก็เชือดเส้นเลือดใหญ่ที่คอของคนโพกหน้าสองคนข้างๆทันที ตามด้วยฟาดมือลงบนโต๊ะปากกาเซ็นชื่อดำนั้นลอยวื้อขึ้นมาพลิกข้อมือตบเก็บพร้อมกับสะบัดออกฝาครอบไม่รู้ว่าหลุดออกไปเมื่อไหร่ปลายแหลมแหลมปากกาพุ่งทะลุคอหอยของคนโพกหน้าฝั่งตรงข้ามที่ปากโป้งคนนั้นอย่างกับเข็ม คนโพกหน้าถอยหลังสองก้าวลำคอส่งเสียงพุบๆแล้วหงายหลังโครมส่วนขณะนี้ปฏิลาตัวปลอมดึงเอาเก้าอี้สองตัวขึ้นมาเคลื่องใส่คนโพกหน้าสองข้างยกเท้าขึ้นถีบโต๊ะประชุมยักษ์ทรงกลมถูกแรงถีบของเขาถีบพุ่งไปข้างหน้าคูนอฟที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับเขาถูกกระแทกจนตัวงอ ขณะนี้วาเลรี่จอมพลังจึงพุ่งอ้อมโต๊ะประชุมฟาดกำปั้นลงใส่ขาข้างที่ถีบออกไปของปาติลาตัวปลอมอย่างแรง ชั่วพริบตาที่รวดเร็วปานสายฟ้าแลบเขามองเห็นปาติลามันกำลังแสยิ้มใส่เขาขณะที่เขางงงวยกับรอยยิ้มพิศวงนั่นเองวาเลรี่พบว่ากำปั้นของตนวืดพร้อมกับรู้สึกเจ็บปวดที่ฟันหน้าวัตถุแข็งเย็นอย่างหนึ่งทิ่มเข้าในปากของเขาแทงลึกเข้าไปแนบกับเพดานปากด้านบนเหมือนกับสัมผัสโดนบางอย่างตามด้วยความรู้สึกเหมือนกับปนแตกภายในคอหอยมีของเหลวอุ่นๆซึมทะลักออกมาย้อนกรอกลงไปในลำคอสุดท้ายจึงเป็นความเจ็บปวดอันสุดแสนจากการแตกหักของกระดูกคอเป็นไปไม่ได้ชั่วพริบตาที่วาเลรี่พุ่งอ้อมโต๊ะกลมก็ได้คำนวณความเร็วและพลังของปาติลาตัวปลอมเอาไว้แล้วอย่างแม่นยำแต่ทำไมเพียงชั่วพริบตาเท่านั้นความเร็วและพลังของศัตรูจึงเพิ่มขึ้นถึงระดับที่แม้แต่ตนก็ไม่เข้าใจสำหรับเขาผู้คลุกคลีอยู่ในแวดวงการต่อสู้ในโลกมืดย่อมรู้ดี ในการต่อสู้ที่มีชีวิตเป็นเดิมพันเช่นนี้ หากว่าคำนวณความเร็วและพลังของอีกฝ่ายผิดพลาดจะเกิดผลอะไรตามมาแต่เขาเป็นถึงแชมเปี้ยนศิลปะการต่อสู้รัสเซียเชียวนะทำไมคนที่อยู่เบื้องหน้าของเขาคนนี้ถึงมีพละกำลังและความเร็วขนาดนี้เป็นไปไม่ได้นี่เป็นความคิดสุดท้ายของวาลารีก่อนจิตสำนึกจะดับมอดไป ราชาศิลปะการต่อสู้แห่งรัสเซียยังต้องมอดม้วยมรณาเพียงแค่ประชันหน้าแม้แต่โอกาสตอบโต้ยังไม่มีถ้าหากจูโมชิมปากาปาซังมาเห็นฉากนี้เข้าเกรงว่าความคิดแวบแรกทันทีก็คือจะหาทางหนีอย่างไรแต่คูนอฟหนีไม่พ้น ทุกๆคนในห้องนี้ทั้งหมดไม่มีใครหนีพ้น คูนอฟถูกกระแทกด้วยโต๊ะประชุมทรงกลมเขารู้สึกเหมือนถูกชนด้วยรถถังช่องท้องบิดมวนไปถึงหัวใจถึงขั้นสูญเสียความสามารถในการโต้ตอบได้แต่เอามือกุมท้องแล้วล้มทรุด ขณะเดียวกันกับที่กำลังลงเขามองเห็นปาติลาคนนั้นเหวี่ยงขาเตะเก้าอี้ไม้ที่ลอยมาจนหักสะบั้นมือขวาจับขาโต๊ะกลางอากาศแล้วทิ่มแทงมันเข้าปากหัวหน้าบอดี้การ์ดประจำตัวของเขากับคนโพกหน้าอีกคนอย่างกับมีดดาบ คูนอฟนึกไม่ถึงว่าห้องประชุมปลอดอาวุธที่เขาคิดว่าปลอดภัยที่สุดแล้วจะกลายเป็นหลุมฝังศพของพวกเขา ปาติลาตัวปลอมคนนั้นเป็นใครกันแน่ทำไมเขาถึงทำสิ่งที่บ้าระห่ำประกาศศึกกับแก๊งมาเฟียที่ทรงอิทธิพลที่สุดทั่วโลกเช่นนี้หรือหรือเขาจะไม่รู้ว่ามันจะนำไปสู่ผลลัพธ์อะไร คูนอฟเต็มไปด้วยความงุนงงแต่ในนั้นเขาพลันคิดขึ้นมาได้ไม่สิไม่ถูกต้องจิ้งจอกเฒ่าสองตัวนั้นไม่มาหรือว่าพวกมันจะได้ข่าวอะไรล่วงหน้า แต่ว่าผู้คนที่ตนเชิญมาทั้งหมดนี้ต่างล้วนเป็นตัวแทนขององค์กรมาเฟียที่มีชื่อเสียงระดับโลกทั้งสิ้น องค์กรที่จะไม่เห็นพวกเขาทั้งหมดอยู่ในสายตามันมีไม่เท่าไรนี่นา รายชื่อองค์กรใหญ่ยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวชื่อแล้วชื่อเล่าผุดขึ้นในดวงห้องความคิดของเขาทีละชื่อแต่ก็ถูกปฏิเสธจนหมดสิ้น ขณะนี้คนพวกหน้าทั้งห้องประชุมดูเหมือนจะถูกปาติลาคนนั้นกำจัดจนหมดภายในห้องเงียบกริบไม่มีเสียงใดๆแม้แต่น้อยฉันต้องตายแล้วหรือคูนอฟนอนอยู่กับพื้นความคิดนี้อยู่ๆก็วับขึ้นมาบนหัวเขาเข้าวงการมาสี่สิบปีแต่ละวันอยู่กับการต่อสู้เข่นฆ่าแบบต่างๆแต่เขาไม่เคยกลัวความตายเหมือนกับวันนี้มาก่อนเลยปาติลาคนนั้นความเร็วพละกำลังเทคนิคฝีมือเหล่านั้นเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ปาติล่าเดินมาถึงข้างตัวคูนอฟแล้วก้มลงมองจากมุมสูงยังคงเป็นแววตาหม่นเศร้าแบบนั้นสิ่งที่ทำให้รู้สึกหนาวจับจากหัวใจคูนอฟพันไม่รู้สึกกลัวกับความตายอีกแล้วเขาเลิกขัดขืนเพียงดึงในใจแววตานั้นช่างคุ้นเคยเหลือเกินเคยเห็นที่ไหนมาก่อนกันแน่นะอ่า คูนอฟนึกขึ้นได้แล้วที่หลุมฝังศพเวลาที่ฝังศพผู้ตายในดวงตาของญาติหรือมิตรของเขาจะมีสีหน้าแววตาเช่นนี้ออกมาโดยไม่รู้ตัว แกเป็นใครคูนอฟถามเป็นครั้งสุดท้ายเขาอยากให้ตัวเองรู้ว่าต้องตายด้วยน้ำมือของผู้ใด แต่ที่ไหนได้นายปาลาตีลาคนนี้เหมือนกับไม่ได้ยินเสียงของคูนอฟแม้แต่น้อยยังคงพูดงึมงำกับตัวเองไอ้พวกโง่เง่าขวางทางพวกเราใครที่ขวางทางพวกเราตายสถานเดียวพูดจบกระทืบกระดูกหน้าอกของคูนอฟจนแตกป่น คูนอฟรู้สึกได้อย่างชัดเจนหน้าอกมันถูกกดทับด้วยหินหนักหมื่นชั่ง ทันใดนั้นคูนอฟรู้สึกว่าสติของตนตื่นตัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนคล้ายกับทุร่างลอยคว้างอยู่กลางอากาศความรู้สึกอึดอัดหายไปโดยพลันเพียงแต่ความช็อกและความสะพรึงกลัวที่ถ่ายทอดมาจากส่วนลึกของจิตสำนึก ทำให้แม้แต่ดวงวิญญาณของเขายังสั่นสะท้านเขาใช้พลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ของชีวิตเปล่งเสียงออกมาอย่างแหบพร่าสิบสามอัศวินโต๊ะกลมหรือ ก่อนที่แสงสว่างจะลูบบูบดับไปคูนอฟจับสัญญาณที่หางตาของปาลตีได้ในดวงตาที่หม่นเศร้านั้นแฝงรอยยิ้มที่เดาใจไม่ถูกอยู่ด้วยเล็กน้อยทำไมกัน สิบสามอัศวินโต๊ะกลมพวกเขาก็ตามมาด้วยเหมือนกันหรือ ความนึกคิดสุดท้ายของคูนอฟเปลี่ยนไปด้วยความฉงนสงสัยเช่นกันจากนั้นเขาก็จมดิ่งสู่ห้วงเหวอันไร้ก้นไม่มีวันตื่นกลับมาอีกเลย ปาลตีตัวปลอมยืนยันว่าในห้องไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่อีกแล้วจึงลุกขึ้นยืนช้าๆที่บริเวณประตูปรากฏชายร่างผอมสวมเสื้อคลุมสั้นสีขาวกับกางเกงยีนสีดำคนหนึ่งขึ้นมาคนคนนั้นตัวสูงกว่าปาตีล่าเกือบหนึ่งช่วงหัว อายุไม่เกินสี่สิบคิ้วบาง ตาเป็นทรงข้าวหลามตัดเหมือนกับคนในภาพวาดฝาผนังของอียิปต์ ใต้ปลายจมูกที่ค่อนข้างแหลม เป็นริมฝีปากบางที่บางเฉียบเหมือนคมมีด ใบหน้าขาวจนผิดปกติคล้ายๆคนโรคไข้ด่างขาว แต่เส้นผมกลับเป็นสีน้ำตาลแดงที่เข้มสด พอปาติล่าเห็นคนผู้นี้ก็ยิ้มออกมาอย่างวางใจ เขารู้ว่าคนที่คนผู้นี้ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ หมายความว่าพวกที่ถือปืนหลายร้อยคนข้างนอกสิ้นฤทธิ์หมดแล้ว ปาติล่าเดินตรงไปหาก้มหน้าเล็กน้อย มือขวาลูบที่ใบหูพูดว่า ขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ หัวหน้าฟาเฮอรี่ ชายชื่อฟาเฮอรี่คนนั้นสีหน้าเรียบเฉย มองซากศพที่นอนเรียงรายเต็มห้อง คนพวกนี้ดูเหมือนจะเป็นขาใหญ่ของพวกมาเฟียทั้งนั้นนะ คุณทำแบบนี้ไม่เกินไปหน่อยหรือ ปาติล่ามองไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างใจลอย ความจริงฉันกลัวแต่ว่าปฏิบัติการคราวนี้ ในเมื่อเบื้องบนมอบหมายให้คุณลุยเดียวก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยอะไรกับฉัน ฟารี่พูดขัดขึ้น แต่วันนี้ฉันได้ลงมือไปแล้ว ต่อให้พวกเราจะพรางตัวยังไงก็ต้องถูกพวกคนกลุ่มใหญ่ๆสืบรู้จนได้ ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดผลกระทบอะไรกับแผนการของเบื้องบน ปาติล่าหัวเราะเบาๆตอบ ไม่หรอก พวกเขาไม่มีเวลาเหลือเฟือขนาดนั้น อีกทั้งไม่เสียแรงมาสืบหาอะไรพวกเราด้วย เพราะถึงยังไงพวกเราก็เป็นแค่เบี้ยตัวเล็กๆ สิบสาม อัศวินโต๊ะกลมเคยบอกว่าแผนการต้องรอบคอบ อย่าได้ทิ้งช่องโหว่เอาไว้แม้เพียงน้อยนิดเดียว ได้ยินปาติลายกเอา สิบสาม อัศวินโต๊ะกลมขึ้นมา ฟาเฮอรี่ขมวดคิ้วพลางพูด ฉันต้องขอเตือนคุณว่าตัวเบี้ยคิดจะข้ามฟากไปกินคุณ กฎเหล็กประการแรกก็คือ อย่าได้เป็นจุดสนใจ จำไว้นะโย หัวหน้ากลุ่มย่อย เจ็ดสิบเจ็ด